ดวงประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวธาตุดิน พฤษภ กันย์ มังกร คนที่เกิดในวันจันทร์ วันพฤหัสบดี แล้วก็คนเลือดกรุ๊ป A จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำทำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ คนที่อยู่ในธาตุดินนะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ว้าว ต้องบอกเลยชีวิตดูจะมีความมั่นคง เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากๆเลยในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถามในเรื่องของการงานต้องบอกเลยโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพแล้วก็เจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีสูงมาก คุณอาจจะสอบติดสอบผ่านสอบได้ในเรื่องของการบรรจุนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะหรือในองค์กรใหญ่ๆก็แล้วแต่นะหรือองค์กรเล็กที่คุณมุ่งหวังนะคะคนที่หางานอยู่คุณได้งานแน่นอนในเดือนมิถุนายนนี้นะส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้โชว์ศักยภาพได้แสดงความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์แล้วก็จะได้รับ การประเมินที่ดีเนี่ยมีสูงมากๆนะความเก่งความฉลาดความมุ่งมั่นของคุณจะทำให้การงานของคุณประสบความสำเร็จบางคนอาจจะได้ทำงานที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ นะเดินทางไปพบปะผู้คนก็จะได้ connection ดีๆนะคะได้ connection ที่เป็นคนใหญ่คนโตคนที่ประสบความสำเร็จสูงๆแล้วนำพาชีวิตของคุณในเรื่องของหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าตามไปด้วยนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยนะคะในเรื่องของธุรกิจดูเหมือนกับว่าจะมีความมั่นคงบางคนเพิ่งริเริ่มก็ต้องบอกว่าความมั่นคงจะเกิดขึ้นใครที่ริเริ่มมานานแล้วมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ขยับขยายสาขา หรือพัฒนาธุรกิจของคุณให้เจริญเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นและดูจากพลังงานต้องบอกว่าสำเร็จนะมีความสำเร็จสูงมากส่วนใครที่คิดอยากจะเรียนนะอยากจะร่ำเรียนอยากจะเรียนต่อนะหรือจะสอบเอ่อสอบเข้ามหาลัยอะไรต่างๆก็ดีนะสอบเรียนก็แล้วแต่มีโอกาสสอบได้สอบผ่านนะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยส่วนคนที่เรียนอยู่ก็มีโอกาสเรียนจบได้จากความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามของคุณในจุดนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความรักนะคะถ้าโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาถ้าจะได้เจอกันรู้จักกันก็เพราะเรื่องงานด้วยนะเอออาจจะมีการเดินทางติดต่อสื่อสารเจรจาพบกันจากงานนะ ส่วนถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนโอกาสชัดเจนมีจากความตั้งใจของคุณ หรือความชัดเจนของคุณเองนะ ส่วนถ้ามีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวที่สำคัญที่สุดอย่าลืมให้กำลังใจกันมากๆความสัมพันธ์